สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1057 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่ 12 เมษายน 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 ครับพี่ๆครับหรือเบอร์โทรนี้ต้องไปน้องดูใกล้ๆครับพี่ๆ 0962594093 เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวครับพี่ๆครับทั้งโทรทั้ง add ไลน์ได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะพี่เนาะหรือจะ add ไลน์ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับเปิดหน้าจอไลน์ขึ้นมาเลยครับพี่ๆสแกน QR code นี้เพื่อ add ไลน์กับทางร้านได้เลยนะพี่เนาะง่ายๆแบบนี้ฝากไว้ด้วยครับพี่ๆครับและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆแล้ววันนี้ลองดูครับพี่ๆครับพระประมาณนี้ครับพี่ๆ ขอไปครับพี่ๆครับ38รายการครับพี่ๆครับ38รายการวันนี้ครับพี่ๆมีเหมือนเดิมครับพี่ๆครับเนื้อดินเนื้อผงเหรียญรูปหล่อเครื่องรางของขลังพระบูชาครับพี่ครับมีครบถ้วนเหมือนเช่นเคยครับพี่ๆลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลยพี่ๆราคาวันนี้หลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ๆครับหลักร้อยล้วนๆลองดูแล้วกันนะพี่เนาะกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกอกถูกใจแล้วก็ปิดพระกันไปครับพี่ๆครับปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกาของเราครับพี่ๆ และวันนี้นะครับพี่ๆครับก่อนจะเริ่มต้นรับชมครับพี่ๆครับรบกวนจริงๆพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ครับพี่ๆครับจะได้ไม่พลาดในการต่อๆไปครับพี่ครับ EP ต่อๆไปน้องๆพี่ๆเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่ครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ครับพี่ๆฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆครับฝากไว้จริงๆครับพี่ๆครับจะขอบพระคุณพี่ๆอย่างสูงเลยครับพี่ๆครับแล้วก็น้องพี่น้องน้องในพี่ๆน้องยังไม่ได้หยุดนะครับพี่ๆครับเนี่ยพรุ่งนี้ครับพี่ครับ13นะพี่น้อง13 เมษายนน้องก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับพี่ๆครับอัปเดตวันต่อวันดีกว่านะพี่น้องเผื่อว่าวันไหนแบบว่าพี่ๆเริ่มเบาลงเนาะอาจจะหยุดไปครับพี่ๆครับก็วันช่วงนี้เข้าใจได้ครับพี่ครับช่วงวันหยุดวันสงกรานต์แบบนี้ครับพี่ๆก็หลายๆท่านก็ต้องเดินทางแล้วไม่ต้องเดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัวหรือว่ากลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่หรือไปหาญาติเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับก็เข้าใจได้พี่ๆอาจจะน้อยลงครับพี่นี่พี่ๆลูกค้าอาจจะน้อยลงน้องก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับพี่ครับว่าถ้ายังมีลูกค้าอยู่น้องก็อาจจะทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับพี่ๆครับแต่ถ้าเริ่มเบาๆน้องอาจจะหยุดไปบ้างพี่ๆเดี๋ยวยังไงน้องจะแจ้งให้ทราบครับพี่ๆครับก็วันนี้นะครับพี่ๆเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าพี่ๆไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับนี่เราพี่ต้องแบบนี้น้องขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงพี่ๆวันนี้พระหลักร้อยนะพี่นะพระหลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่เนาะนี่เลยพี่ๆเริ่มต้นรายการแรกครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามไหมครับพี่ครับนี่เนื้อผงแบบนี้ครับพี่ครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีการทาทองด้วยนะครับพี่ๆครับมีการทาทองด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ครับนี่ยันเถาะแบบนี้ครับพี่ครับยันเถาะแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีเป็นพิมพ์พระพุทธแบบนี้ครับพี่ครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่2ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระขุนแผนนะครับพี่ครับพระขุนแผนเคลือบครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแล้วองค์นี้ครับพี่ๆเขาบอกได้เลยว่า 2 in 1 ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะพระขุนแผนเคลือบแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ด้านหน้าเนี่ยพี่ๆกรุวัดใหญ่ชัยมงคลแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีการลงรักปิดทองแบบนี้ครับพี่ๆครับด้านหลังพี่ๆ 2 in 1 แบบนี้เขาเป็นพระสมเด็จครับพี่เป็นพระสมเด็จแบบนี้อยู่ด้านหลังครับพี่ๆคลาสสิกดีนะพี่นะแบบเนี้ยแปลกๆดีครับพี่ครับแปลกๆแปลกตาดีแบบนี้น้องเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงด้วยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับน่าจะเป็นพระขุนแผนแบบนี้ครับพี่ๆครับด้านหลังกดเป็นพระสมเด็จพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป400 บาทนี่ 2 in 1 เลยครับแบบนี้นะพี่เนาะห้อย2ห้อย1ได้2องค์ครับห้อย1ได้2องค์แบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับไม่แพงเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่3ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่พระสมเด็จแบบนี้เนื้อผงว่านนะครับพี่ๆครับเนื้อผงผสมว่านแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีตลับ1ใบแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อผงผสมว่านหน้าบุด้วยหน้าเงินแบบนี้ครับพี่ครับบุด้วยหน้าเงินแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับนี่เลยพี่ๆบุว่านหน้าเงินแบบนี้ต้องบุ เนื้อว่านหน้าเงินครับเนื้อว่านบุหน้าเงินแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเป็นพิมพ์พระสมเด็จครับพี่ๆครับแบบนี้ตลับ1ใบเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่4พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆพระสมเด็จครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูได้เลยเก่าๆสวยงามดีเกศบัวตูมแบบนี้นะครับพี่ๆครับเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้เหมือนจะมีร่องรอยการลงรักปิดทองนะครับพี่ๆครับเหมือนจะมีร่องรอยการลงรักปิดทองแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเนื้อหาอัดแน่นจริงๆพี่ครับหนึบแน่นจริงๆพี่ๆต้องบอกว่าหนึบแน่นจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้พระสมเด็จครับพี่ๆครับพระสมเด็จครับพี่ๆแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่5พี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้ครับพี่ๆพระอันนี้จะเป็น พุทธกวักนะครับพี่พุทธกวักเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรพุทธกวักบัวฟันปลาแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ครับเลี่ยมเลนนะครับพี่ครับเลี่ยมเลนหนาๆมาให้เรียบร้อยเลยพี่ๆแบบนี้เอาใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ครับเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยแบบนี้เก่าๆสวยงามดีไม่ต้องรอเลี่ยมพี่ๆครับแบบนี้แค่ค่าเลี่ยมผมว่าต้องมี200นะพี่นะแบบนี้เอา300 บาท หักแล้วนะครับพี่ๆครับแทบจะไม่เหลืออะไรเลยพี่ๆลองดูแบบนี้แล้วไม่ต้องเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่6ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่สมเด็จหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบครับพี่ๆครับแบบนี้สมเด็จหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เนื้อผงคุกลักแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆคลาสสิกดีพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระสมเด็จหลวงพ่อพิงค์แบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระลีลาสิงห์ป้อนเหยื่อครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบเนี้ยพระลีลาสิงห์ป้อนเหยื่อแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพระเนื้อดินแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยเป็นรูปสิงห์ป้อนเหยื่อนะพี่น้องด้านอีกด้านหนึ่งจะเป็นพระลีลาแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพระเนื้อดินแบบนี้ครับพี่ครับพระลีลาสิงห์ป้อนเหยื่อเก่าๆสวยงามดี มีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่โอ้โหหนาตึกเลยครับพี่หนาตึกเลยแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่8พี่ๆลองดูแบบนี้นี่เลยครับพี่ครับเหรียญธรรมจักรนะพี่น้องเหรียญธรรมจักรแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อลี่วัดอโศการามครับพี่ครับแบบนี้เนื้อทองแดง เก่าๆสวยงามดีระบุว่าพระอาจารย์ลีเจ้าอาวาสวัดอโศการามแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูนี่พระเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ครับผ่านการใช้งานมาน้องพี่ๆเนาะ ต้องบอกว่าผ่านการใช้งานมาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ พระอาจารย์ลีวัดอโศการามแบบนี้ครับพี่ครับนี่น้องพี่น้องแบบนี้สวยงามดีลองดูได้เลยพี่ๆเนื้อทองแดงเก่าๆคลาสสิกดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่เหรียญนี้ชอบมากๆเลยพี่ๆครับเหรียญนี้สวยจริงๆพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้หลวงพ่อพรหมไอ้พระพรหมปัญโยครับพี่ครับแบบนี้หรือว่าหลวงปู่ดู่นั่นเองนะครับพี่ๆครับเหรียญหลวงปู่ดู่แบบนี้หลังยันดวงครับพี่ครับหลังยันดวงวัดสแกแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีชอบมากๆครับพี่ๆครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมบอกได้เลยว่ามีความสวยจริงๆครับพี่ครับนี่แล้วแกะบล็อกสวยจริงๆพี่ๆต้องชื่นชมนะพี่น้องชื่นชมในการแกะบล็อกครับพี่ครับนี่แกะได้ออกมาเป็นสามมิติเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับ เหรียญหลังยันดวงพระหลวงปู่ดู่วัดสแกแบบนี้พี่ๆลองดูในผิวพรรณบ้านๆเดิมๆสวยงามดีมีคราบฝุ่นเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้ เนื้อทองแดงเก่าๆครับพี่ๆครับนี่หลังยันจมแบบนี้นะครับพี่ครับนี่ณซ่อนหางเถาะแบบนี้ครับพี่ครับนี่คือยันครูเลยพี่ๆวัดสแกแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่10ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงปู่ชูนะวัดนาคปกครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้ออัปปาก้านะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีที่ระลึกในการทำบุญอายุครบ70 ปีแบบนี้ครับพี่ครับหลวงปู่ชูวัดนาคปกพี่ๆเนื้ออัปปาก้าเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับเหรียญนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาผ่านการใช้งานมาวันนิดนึงนะครับพี่ครับมานิดนึงครับพี่ครับแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีหลวงปู่ชูวัดนาคปกแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ครับเหรียญหล่อเหรียญคอน้ำเต้าครับพี่ครับเหรียญคอน้ำเต้าหลวงปู่ทวดแบบนี้พี่ๆลองดูนี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเนื้อทองแดงห่วงเดิมๆครับพี่ครับห่วงเดิมๆยังอยู่ครบครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ครับเดิมๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงาม มีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ครับนี่เนื้อทองแดงนะครับพี่ๆครับ เก่าๆสวยงามดี หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหรียญคอน้ำเต้าครับพี่ครับเหรียญคอน้ำเต้าแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีเหรียญน้ำเต้าพี่ครับเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่12พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพระบ้านๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆแบบนี้หลวงพ่อฉุยพี่ๆครับ2465แบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีเลี่ยมจับขอบเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีคลาสสิกดีราคาไม่ได้แพงเลยครับพี่ๆบอกได้เลยว่าหลวงพ่อฉุยองค์นี้ราคาเบาๆเอามาแบ่งปันแบบนี้ครับพี่ๆลองดูตัวพี่เนาะเอา500 บาท รายการต่อมารายการที่13ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้นี่นะพี่นะเหรียญสชหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ๆครับเนื้ออัปปาก้าสวยงามดีครับพี่ครับเขาเรียกว่าผิวกระจกเลยพี่ๆแบบนี้เขาเรียกว่าผิวกระจกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญสชหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ผิวกระจกจริงๆครับพี่ครับต้องบอกว่าผิวกระจกจริงๆพี่ๆลองดูได้เลยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้สวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับเหรียญสช เหรียญรูปทรงระฆังแบบนี้ครับพี่ครับแจกทหารไปน่าจะเป็นสงครามเวียดนามนะครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องเก่าๆสวยงามดีสชก็คือ ผมจำชื่อไม่ได้จะเป็นชื่อนายพลท่านหนึ่งนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยดีเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่14ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้ครับพี่ครับนี่เสมาหลวงปู่เอี่ยมชอบมากๆพี่ๆสวยงามและคมชัดดีแบบนี้เลยครับพี่ครับท่านอาจารย์เอี่ยมแบบนี้ครับพี่ครับท่านอาจารย์เอี่ยมแบบนี้เหรียญเสมาเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ครับเจ้าอาวาสองค์เก่าแบบนี้ครับพี่ครับนี่เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่าแบบนี้นะพี่เนาะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท ทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ครับผิวพรรณบ้านๆเดิมๆชอบมากๆพี่ๆแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่15ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆพระหลวงพ่อฟั่นนะพี่น้องหรือว่าพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญนั่งหน้าโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆบ้านๆหิ่งๆได้มาแบบนี้นะครับพี่ๆครับหิ่งๆได้มาแบบนี้ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะสวยงามดีวัดป่าอุดมสมพรแบบนี้ครับพี่ครับหรือว่าวัดถ้ำขามนั่นเองครับพี่ๆปี2517สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีพี่ๆลองดูเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อฟั่นหรือพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนั่นเองครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญหน้าโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้สวยงามดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่16ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่นะพี่นะสวยงามดีเหมือนกันครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเนียมครับพี่เป็นพระพุทธครับพี่เป็นรูปหล่อพระพุทธแบบนี้ครับพี่เป็นเนื้อชินตะกั่วนะพี่น้องเป็นเนื้อชินตะกั่วแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพระพุทธแบบนี้ครับพี่ครับฐานสูงนะครับพี่ๆพระพุทธฐานสูงหลวงพ่อเนียมแบบนี้เก่าดีสวยงามดีเลี่ยมจับขอบเดิมๆแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่17ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระชัยแบบนี้ครับพี่พระชัยวัดแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระชัยวัดไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับพระชัยวัดไม่ทราบที่แบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีจะเป็นพระชัยวัดหลังอุน้องพี่ๆน้องแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันอุแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยเก่าๆสวยงามดีไม่ทราบที่นะครับพี่ๆครับ อ๋อไม่ได้อุดกิ่งนะครับพี่ๆไม่ได้อุดกิ่งแบบนี้ลองดูพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่18พี่ๆลองดูแบบนี้นี่เลยพี่ๆหล่อเตารีดเลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อเตารีดเลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆ05นะครับพี่ครับเตารีด05หล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้เก่าๆคราบขี้เบ้าเดิมๆครับพี่ๆครับเก่าๆคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยพี่ๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าดีสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับพระบ้านๆหิ้งๆได้มาแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่19ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญหล่อเจ้าสัวครับพี่ๆครับเหรียญหล่อเจ้าสัวแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อโลหะผสมนะครับพี่ๆครับแต่ออกแก่ทองแดงนะพี่เนาะเนื้อโลหะผสมออกแก่ทองแดงแบบนี้ครับพี่ๆครับห่วงเชื่อมพี่ๆครับห่วงเชื่อมแบบนี้เลยพี่ๆห่วงลีลีเชื่อมแบบนี้ครับพี่ครับนี่หลังยันจมนะครับพี่ครับแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีมะนะชาลิติแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆเนื้อโลหะผสมออกแก่ทองแดงครับพี่ๆครับเนื้อโลหะผสมออกแก่ทองแดงแบบนี้ครับพี่ๆเหรียญหล่อเจ้าสัวแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่20ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสมเด็จรุ่นพี่ๆครับนี่หล่อสี่เหลี่ยมสมเด็จรุ่นแบบนี้เป็นเนื้อสำริดออกแก่เงินนะครับพี่ๆครับเนี่ยแทบจะเรียกว่าเนื้อเงินเลยโดยทีเดียวนะพี่ต้องแบบนี้แต่ว่าผมดูน่าจะเป็นสำริดนะครับพี่ครับเป็นเนื้อสำริดนะพี่เนาะน่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมแล้วก็ออกแก่เงินครับพี่ๆครับแบบนี้มีรอยจานเห็นไหมครับพี่ๆมีรอยจานแล้วก็ด้านหลังเขาจะระบุว่าสมเด็จรุ่น1888หรือเปล่าครับพี่ครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับนี่มีรอยจานแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีเนื้อออกเป็นเกล็ดๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเนื้อหาออกเป็นเกล็ดๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้พระสมเด็จรุ่นแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่11ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้นี่นะพี่นะสวยงามดีครับพี่ครับจะเป็นประภามณฑลข้างอุครับพี่ครับแบบนี้นะพี่น้องเนื้อชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่ามีรอยจานสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับผมบอกได้เลยว่าองค์นี้สวยจริงๆพี่ๆรอยจานเขาแบบโอ้โหกินเข้าไปในใจนะครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะประภามณฑลข้างอุแบบนี้ครับพี่ครับประภามณฑลข้างอุเนื้อชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีน่าใช้สุดๆแบบนี้เลี่ยมเดิมๆพี่ๆครับแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่22ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่หลวงพ่อทารุ่นหนึ่งแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อทารุ่นหนึ่งแบบนี้หล่อโบราณหลวงพ่อทารุ่นหนึ่งแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามดีหลวงพ่อทาพเนียงแตกครับพี่ๆครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยเดี๋ยวพี่น้องเหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อทารุ่นหนึ่งแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่23ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระพุทธเจ้า10ทัศแบบนี้ครับพี่ครับพระพุทธเจ้า10ทัศแบบนี้พี่ๆหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเป็นเหรียญหล่อนะพี่เป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับมีความสวยงามมีความคลาสสิกดีพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้ครับพี่ครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นปี2512นะครับพี่ครับ2512แบบนี้ครับพี่ๆหลังยันแบบนี้พี่ๆครับพระเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับนี่อาจจะมีลบๆเลือนๆไปบ้างพี่ๆแบบนี้แต่ความคลาสสิกผมบอกได้เลยว่าเต็มจริงๆครับพี่ครับอยู่เต็มร้อยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ความคลาสสิกได้เต็มร้อยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะพระพุทธเจ้า10ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่24พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆนี่นะพี่นะแบบนี้หล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ครับหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ครับนี่ปกแสงอรุณพี่ครับวัดบรมนิเวศวิหารแบบนี้ครับพี่ครับครับพี่ๆแบบนี้เลยนะพี่เนาะชอบโลหะจริงๆพี่ๆลองดูได้เลยพี่ๆลองดูโลหะก่อนครับพี่ๆครับแบบนี้โลหะนี้ผมบอกได้เลยว่าจัดจริงๆพี่ๆครับเก่าจริงๆจัดจริงๆครับพี่ครับเนื้อหาจัดจ้านดีแบบนี้กิ่ง แสงอรุณครับเอ้ยไม่ใช่กิ่งปกแสงอรุณพี่ครับปกแสงอรุณวัดบรม นิเวศวิหารแบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆคลาสสิกดีพี่ๆลองดูได้เลยชอบโลหะแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่ครับชอบโลหะเก่าๆแบบนี้ไม่ควรพลาดพี่ๆลองดูดิโอ้โหเก่าจริงสวยจริงพี่ๆครับนี่ปกแสงอรุณแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาทเขาเรียกกันว่าวัดบรมนะพี่น้องวัดบรมแบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้เอา300ครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่25ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆครับพระประจำวันเกิดแบบนี้ครับพี่ๆพระประจำวันเกิดแบบนี้พระประจำวันเกิดหลวงพ่อแพรพิกุลทองครับพี่ครับหล่อสามเหลี่ยมหลวงพ่อแพรพิกุลทองแบบนี้เก่าๆสวยงามดีอันนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่นะพี่นะดูโลหะครับพี่ๆเก่ากึกเลยครับพี่ครับแบบนี้ต้องบอกว่าเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีคลาสสิกดีพระประจำวันเกิดแบบนี้อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าวันอะไรนะพี่นะแบบนี้พี่ๆน้องขออภัยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมารายการที่26ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเต่าแบบนี้ครับพี่ๆครับเต่าแบบนี้เก่าๆงดงามดีครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆเนื้อหาจัดจ้านดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเต่าแบบนี้พี่ๆไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหนพี่ๆครับไม่รู้ว่าใช่หลวงพ่อเงินหรือเปล่านะพี่นะแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับนี่น้องพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับนี่เลยเต่าเก่าๆสวยงามดีเอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่27พี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามและโดนใจไหมครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆประภามณฑลแบบนี้นะพี่เนาะเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่มีรอยจานนะพี่นะองค์นี้ไม่มีรอยจานแต่ชอบเนื้อหาจริงๆครับพี่ๆครับเนื้อหาเขาจัดจ้านดีครับพี่ๆแบบนี้เลยเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีพระเล็กๆที่มีความน่ารักและมีความน่าใช้ดีแบบนี้เก่าๆสวยงามดีหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับเอา300บาท ราคาวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหแบ่งปันเบาๆครับพี่ครับส่วนใหญ่เน้นที่300ทั้งนั้นเลยครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระพิฆเนศพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ครับนี่พระพิฆเนศพระปิดตาแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีเนื้อนี่ออกเป็นเนื้อแบบเนื้อสำริดนะพี่เนาะใช่ไหมครับพี่ๆเนื้อออกเป็นเนื้อสำริดแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพระพิฆเนศพระปิดตาแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีแล้วพี่ลองดูนี่นิ้วมือติดคมชัดดีครับไม่ว่าตรงไหนครับพี่ๆนิ้วมือติดคมชัดหมดเลยพี่ๆดูเนี่ยพี่ๆลองดูแบบนี้พระปิดตานิ้วมือติดคมชัดดีครับพี่ครับนี่เรียงชิดติดกันสวยงามดีเลยทีเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะพระพิฆเนศพระปิดตาแบบนี้เป็นเนื้อสำริดครับพี่ครับเป็นเนื้อสำริดแบบนี้หลังยันพี่ๆหลังยันแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมารายการที่29ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆรูปหล่อรอยองค์หลวงพ่อเงินครับพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมแบบนี้ครับพี่ๆตามมาครับจมูกชมพู่ยิ้มหน่อยๆแบบนี้แล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะเป็นไงครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพิมพ์นิยมมีมือรองนั่งแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีชอบโลหะแบบนี้ครับพี่ๆโลหะนี่ค่อนข้างจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆจัดจ้านจี๊ดจ๊าดดีพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้สุดๆเลยครับพี่ๆครับต้องบอกว่าน่าใช้สุดๆพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีช่อฉนวนแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้เอาไป500บาท แบบนี้เอา500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูเด็กเก่าเก่าสวยงามดีครับพี่ๆครับโลหะนี่เก่าจัดๆพี่ๆต้องบอกว่าโลหะเขาเก่าจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ผมเลยไม่มั่นใจว่าออกวัดไหนนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาพี่ๆพิมพ์ขี้ตาผมไม่มั่นใจว่าออกวัดไหนนะพี่นะแบบนี้ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะสวยงามดีถ้าอย่างนี้ก็ต้องดูว่าน่าจะเป็นประมาณพิมพ์ขี้ตา ขี้ตา กี่ชายนะพี่นะ5ชายนะครับแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ครับ4ชาย5ชายโดยประมาณนะครับพี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆชอบโลหะเก่าๆแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับถ้าชอบโลหะเก่าๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยครับพี่ๆเก่าดีโดนใจจริงๆครับพี่ครับต้องบอกว่าเก่าดีโดนใจจริงๆพี่ๆลองดูเนี่ยขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่แบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแล้วพี่ลองดูใต้ฐานแบบนี้พี่ๆนี่โอ้โหคลาสสิกมากพี่ๆแบบนี้บอกได้เลยว่าคลาสสิกสุดๆครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆคลาสสิกดีพระปิดตาน่าจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น4ชายนะพี่นะแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้น่าจะเป็น4ชายครับพี่ๆครับลองดูได้เลยครับพี่ๆแบบนี้เอาไป300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่31ครับพี่ๆแบบนี้เลยพี่ๆพระชัยออกวัดหัวงิ้วครับพี่ครับพระชัยออกวัดหัวงิ้วหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีลองดูซิใต้ฐานโอ้ไม่มีรอยจานนะพี่เนาะใต้ฐานไม่มีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับใต้ฐานไม่มีรอยจานแบบนี้เก่าๆสวยงามดีชอบโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับดูได้เลยพี่ๆโลหะเก่าๆสวยงามดีมีความเข้มขลังดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หล่อช่อฉนวนแบบนี้เอาไป300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่32พี่ๆหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หยดน้ำกลีบบัวแบบนี้ครับพี่ครับหยดน้ำกลีบบัวหน้าพระพุทธหลังพระปิตาครับพี่ครับหน้าพระพุทธหลังพระปิตาแบบนี้พี่ยันสี่หลังพระปิตายันสี่แบบนี้ตรงนี้พี่น้องต้องบอกว่าตรงนี้เขามีร่องรอยการกระเทาะครับพี่ครับตรงนี้ต้องมีร่องรอยการแตกรอยกระเทาะแบบนี้ด้วยเนาะรอยลั่นๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่รอยลั่นๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับโดยรวมน่ารักดีพี่ๆมีร่องรอยการกระเทาะนิดนึงนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีเอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่33พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆนี่พระปิตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เดี๋ยวไปเนาะลงรักนี่แทบไม่เหลือแล้วครับพี่ๆลงรักนี่แทบไม่เหลือแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้จะเห็นรอยปิดทองแบบนี้อยู่ตรงกลางองค์พระแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีหลังแบบนี้ครับพี่ครับหลังแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเดี๋ยวพี่เนาะแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีผมดูว่าองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆผมดูว่าองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันแบบนี้ครับพี่ครับหลังแบบพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอาไป400บาท รายการต่อมารายการที่34ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆครับสวยไหมครับพี่ครับแม่นางกวักแบบนี้ครับพี่ครับแม่นางกวักแต่ต้องบอกก่อนนะครับพี่ๆน้องเท่าที่น้องดูนะครับพี่ๆอันเนี้ยผมดูผมตีว่าเป็นกระดูกนะครับพี่ครับผมตีว่าเป็นกระดูกนะครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูแม่นางกวักหลังพระปิตาหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่ครับศิลป์การแกะแบบนี้พี่ๆหนีไม่ออกว่าจะต้องเป็นหลวงพ่อเดิมแน่นอนครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆศิลป์วิธีการแกะแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆครับบ่งบอกถึงหลวงพ่อเดิมเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นกระดูกนะครับพี่ครับน้องดูว่าเป็นกระดูกแกะนะครับพี่ๆแม่นางกวักหลังพระปิตาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่35พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆโอ้โหอยู่พี่ๆครับพระบูชาแบบนี้ครับพี่ครับพระบูชาหลวงพ่อเงินพี่ๆครับแบบนี้สวยงามไหมครับพี่ๆครับสวยงามและโดนใจไหมครับพี่ๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเงินแบบนี้ครับออกเป็นเนื้อแบบเขาเรียกว่าเนื้อแบบเนื้อทองแดงเนื้อนาคประมาณนั้นนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับออกแดงๆนาคๆแบบนี้ครับพี่ๆครับขนาดหน้าตักกว้างประมาณ2นิ้วครับพี่ๆขนาดหน้าตักกว้างประมาณ2นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับ2นิ้วความสูงอยู่ที่ประมาณ3นิ้วได้ครับพี่ครับประมาณ3นิ้วได้นะครับพี่ๆครับแบบนี้นี่วัดให้ดูเลยดีกว่าพี่ๆประมาณ2นิ้ว3นิ้วโดยประมาณนะครับพี่ๆครับอันนี้น้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับ2นิ้วครึ่ง3นิ้วโดยประมาณครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆหนักๆเลยครับพี่ครับนี่หล่อดินไทยหนักตึงเลยครับพี่ครับหล่อดินไทยหนักตึงเลยครับพี่ๆครับแบบนี้หล่อดินไทยหนักๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะหนักใช้ได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่นะนี่เลยครับพี่ๆสวยงามดีเนื้อเนี่ยออกเป็นเนื้อแบบทองแดงหรือออกเป็นแบบ เนื้อนาคประมาณนั้นนะครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีพระบูชาหลวงพ่อเงินแบบนี้เป็นเนื้อออกเนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อนาคแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแล้วบอกว่าวัดบางคลานพศ2442แบบนี้ครับ2442หรือ2452แบบนี้เดี๋ยวพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ครับเก่าๆคลาสสิกดีเนื้อออกแดงๆแบบนี้ครับไม่รู้ออกแก่ทองแดงหรือว่าออกเป็นเนื้อนาคครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเอาไป600 บาท รายการต่อมารายการที่36ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆรูปล็อกเก็ตน้องพี่น้องรูปถ่ายล็อกเก็ตแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้ฉากสีแดงสดสวยงามดีครับพี่ๆครับแล้วเอียงดูพี่ๆนี่มีรอยจานนะครับครับมีรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ครับนี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสมเด็จปกโพเก้าครับพี่ครับสมเด็จปกโพเก้าหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ครับวัดโคสิตารามแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้สมเด็จปกโพเก้าสวยงามดีแต่ต้องบอกอีกหนึ่งทีว่าองค์นี้จะเป็นกระดูกนะครับพี่ครับตรงนี้องค์นี้จะเป็นกระดูกนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นี่พี่ๆลองดูเนี่ยรอยจานยันตุ๊กตาแบบนี้ครับพี่ๆครับรอยจานยันตุ๊กตาแบบนี้พี่ๆนี่ดูน้องพี่น้องเนี่ยพี่ๆครับเนี่ยดูได้เลยพี่ๆเนี่ยกระดูกน้องพี่น้องแบบนี้เป็นร่องรอยของช่องรูกระดูกนะครับพี่ครับแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพระสมเด็จปกโพเก้าหลวงพ่อกวยชุตินทโรแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นกระดูกนะครับพี่ๆครับแบบนี้เอา400 บาท แล้วมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่38พี่ๆลองดูแบบนี้ตะกรุดไม่ทราบที่ครับพี่ครับตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่แบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีไม่ทราบที่แบบนี้ขนาดความยาว4นิ้วนะครับพี่ๆครับขนาดความยาว4นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ๆครับให้ดูรอยถักก่อนพี่ๆให้ดูรอยถักกันก่อนดีกว่าเนาะพี่น้องพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่อยากจะตีประมาณหลวงพ่อทบประมาณนั้นหรือเปล่าพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเนี่ยน้องดูประมาณนั้นนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่ดูได้เลยพี่ๆเนื้อทองแดงเก่าๆกึกๆแบบนี้เลยครับพี่ครับเนื้อทองแดงเก่าๆกึกๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับนี่เก่าๆสวยงามดีเป็นตะกรุดทองแดงนะครับพี่ครับตะกรุดทองแดงแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูได้เลยคลาสสิกดีแบบนี้ถักเชือกครับพี่ครับถักเชือกแบบนี้นะพี่น้องเก่าๆคลาสสิกดีถักเชือกแบบนี้ความยาวโดยรวม4นิ้วครับพี่ครับความยาวโดยรวม4นิ้วแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เก่าดีสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆแบบนี้เอา400บาท ยาว4นิ้วเอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ ยาว4นิ้วน้องเอา400ครับพี่ๆลองดูแบบนี้สัญญาณกิ่งรัวๆนะครับพี่ครับแสดงว่าวันนี้คลิป EP 1057ครับพี่ๆครับ1057น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วพี่ๆครับลองดูตัวน้องชอบอะไรกันไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะครับพี่ๆวันนี้ครบถ้วนแล้วพี่ๆอย่าลืมนะพี่นะเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะพี่ๆเน้นย้ำอีกหนึ่งทีว่าวันพรุ่งนี้น้องยังให้บริการอยู่นะครับพี่ๆครับวันที่13มันยังไม่มีคิวไปไหนพี่ๆครับน้องยังประจำการอยู่ที่นี่ที่เดิมครับพี่ๆช่องเฮงดีพระบ้านนะครับพี่ๆครับวันนี้นำเสนอครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องชายคนนี้ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับขอให้พี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่ๆและวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งวันนะพี่น้องเย็นๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังเลิกงานก็จะเริ่มมีการเดินทางอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆช่วงนี้รถค่อนข้างเยอะแล้วครับพี่ครับบนถนนสายเอเชียที่จะมุ่งหน้าไปตามจังหวัดต่างๆเนาะพี่น้องพี่ๆเนาะที่น้องดูนะครับพี่ครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้รถเยอะแล้วครับพี่ๆครับปริมาณรถหนาแน่นแล้วครับพี่ๆเดินทางใกล้ๆก็ขอให้ปลอดภัยครับพี่ๆครับไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยมีแต่ความสุขในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์แบบนี้นะพี่เนาะแต่ว่าน้องยังอยู่ที่เดิมที่นี่นะพี่นะยังรอคอยพี่ๆอยู่ครับพี่ๆครับมีพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่เหมือนเช่นเคยพี่ๆวันพรุ่งนี้ตี 5และ4 โมงเย็นเหมือนเช่นเคยนะครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ